คู่นะครับ แดงก็ทางด้านเพชรน้ำฟ้าจากประโคนชัย น้ำเงินเพชรวารีจากกระสัง ยกที่ 2 ครับ ดูไฟยกด้วยครับ หมออูครับ เชิญครับ พี่ลง
ไป เดิน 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 เอ้ย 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 ออกดิ ตามดิ ตามดิ เดิน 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 เอ้ย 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 มึงตามดิ ตามดิ ไปดิ ไป เอ้ย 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 เร็ว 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 เอ้ย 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 เดิน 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 เร็ว เร็ว เขาจะยอมมึงแล้วอะ ไปดิ ไป เอ้ย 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 เอ้ย
นักมวยเข้ามุมกลางครับ ท่านผู้ชี้ขาดนับคู่ต่อสู้ให้นักมวยเข้ามุมกลาง อ่ะ ว่าต่อครับ ยก 2 ครับ
ไปดิ ไปดิ เอ้ย เอ้ย เอาอีก เอาอีก นี่ นี่ รีบ เอาตีนก่อน ตีนก่อน ตีน เอ้ย ปัด ปัดตามดิ เอ้ย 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 ไปดิ ปัด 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 เร็ว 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 ไอ้เรศ ทำไมมึงไม่ปิดเกมวะ
หมดยกครับ
มึงก็รู้อยู่ว่ามัน
เนี่ยถึงคิวแล้ว ยันถึงคิวแล้ว อยู่หน้านี้ ชื่อของนายอ่ะ ขอบคุณไปยังคุณหงหวังทางมี สนับสนุนที่ 1,000 ขอบคุณไป